เนี่ย
มาที่ทำงานกับพ่อ
มาทำงานกับพ่อวันอาทิตย์อ่ะ ไปเดิน มาทำงานกับพ่ออะไรเนี่ยขนมทั้งขนมทั้งของเล่น เต็มเลย
ขนม เอฟ ซี
โอ้ทั้งขนมทั้ง เอฟ ซี บอกว่าเดือนนี้ได้สี่สิบสี่เคสไง
สี่สิบสี่
ใช่สี่สิบสี่เคส
สี่สี่เคสเหรอ
ใช่ โอ้เสียงดัง ไม่กลับบ้านใช่ไหมเนี่ย จะอยู่อบตใช่ไหมเนี่ย พ่อทำงานเสร็จแล้วนะ ไปกลับบ้านลูก อย่าไปเล่นทราย ดิน ให้แม่โคตักกันดิ
ฮัลโหลจระเข้ พ่อจระเข้
ไหน
จระเข้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าจระเข้จระเข้เด็กน้อยว่ายน้ำจระเข้เด็กน้อยว่ายน้ำ
โอเค
ใช่จระเข้เด็กน้อย
ภาษาอังกฤษว่าไงจระเข้
Crocodile
โอ้โหภาษาอังกฤษแม่นมาก
รถดับเพลิง
รถดับเพลิง
ใช่รถดับเพลิง
มา มามากลับมา โอ้ยอย่าไปเปิดประตูนะลูกมามามา มา ลิงภาษาอังกฤษว่าไงนะลิงอ่ะ มังคีเอามานี่ มาบอกภาษาอังกฤษใหม่อีกที ผีเสื้ออะไรนะผีเสื้อ
Butterfly.
Butterfly ช้างอ่ะ
Elephant.
Elephant อะไรอีก
Dinosaur.
Dinosaur
พ่อไดโนเสาร์นะ
อืม
พ่อลองไดโนเสาร์อันสิ
นะ
ลองไดโนเสาร์ลองไดโนเสาร์อันสิ
ร้องว่า
Dinosaur.
อืม
Brachiosaurus.
Sorry. Dracula
โอ้โหภาษาอังกฤษแม่นมาก แม่นมากภาษาอังกฤษ อ่ะไปไปไปมาขอบคุณ เอฟ ซี มาเร็วๆหันหน้าดีๆขอบคุณมายกมือไหว้ดีๆ มายกมือไหว้ดีๆโอ้ยยกมือไหว้แบบไหมไทยซะแล้ว มาเอาอำลา เอฟ ซี ขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่าน มาเร็วๆ